ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณสันเขื่อนของเขื่อนภูมิพลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกัน ว่าจะสวยงามอลังการขนาดไหนครับ ไป เริ่มต้นเลยครับผม ว่าเพิ่งมาเคยเห็นครั้งแรกนะครับ รูปสาธุครับ โอ้ อันนี้ด้านหลังนะครับ ยังไม่เห็นด้านหน้า เดินไปเรื่อย บรรยากาศโดยทั่วไป ลมแรง ข้างบนนั้นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ดูท่า มีแพมีอะไรด้วยครับ น่าจะเป็นที่รับประทานอาหาร โอ้ ว้าว ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไปนี่ไม่ไหวเลยครับ ลึก มีทุ่นด้วย โอ้
มองเห็นตัวปลาเลย
เหรอ เห็นตัวปลาด้วย โอ้ ทะเลสาบขนาดใหญ่ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่า โอ้ นั่นครับ ล้อมรอบด้วยภูเขา ข้างล่างก็น่าจะเป็นที่ผลิตกระแสไฟฟ้า มีท่อส่งน้ำลงมา โอ้ คักแน่ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับนี่ นี่มาดูมาชมนี่ มาดู เขาปิดประตูไว้ห้ามเข้า เขาคงเปิดน้ำอยู่ มันจะมีการเปิดน้ำอยู่นะครับ โอ้ อลังการ สุดยอดจริงๆ ภูเขา ยาว ยาวมาก ตอนนี้ก็ภูเขา ตอนนั้นก็ทะเล โอ้ พระเจ้า เขื่อนน้ำพลังชีวิต ตอนนี้เปิดน้ำอยู่ ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ อันนี้ด้านล่าง ด้านหลัง ด้านหลัง เขาเรียกว่าด้านหลังเนาะ ด้านหลัง เปิดอยู่ไม่มาก น่าจะเป็นท่อหนึ่งครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นด้านหน้า กันนำมองเข้าไปโอ้ลิบเลย